ทางที่ดีนะบวชใจเราซะดีกว่า อยู่บ้านเราแล้วภาวนานะดีมากเลย ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้ทำบ้านให้เป็นวัดซะ อยู่บ้านเราเราก็ถือศีลไป ลงมือปฏิบัติทุกวันทุกวันนะบ้านเราร่มเย็นนะ บ้านเราก็เหมือนเป็นวัดแล้ว เป็นผู้หญิงนะเที่ยวร่อนเร่ไปที่โน่นที่นี่อันตรายนะ อันตรายมากเลยคนผ่านมีเยอะ แล้วอย่างนะไปอยู่วัด ที่มีพระนะพระมันก็คือลูกชาวบ้านธรรมดานั่นแหละ คนมีกิเลส ผู้หญิงไปอยู่ใกล้ๆนะเนี่ยก็พากันเสีย งั้นจริงๆแล้วอยู่บ้านเรา ดีกับทุกฝ่าย ธรรมะไม่ได้อยู่ ที่โกนผมหรือไม่โกนผมบอกแล้วหลวงปู่ดูลบอกโกนผมมันดีในแง่ที่ว่าไม่เป็นเหาเท่านั้นแหละ กิเลสไม่กลัวหรอก ทำที่บ้านเรานะ ภาวนาเรื่อยๆคนทำที่บ้านภาวนาดีๆถมเถไป